ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์ฟรงค์อาฮะวันนี้ฮะด้วยความที่หมากับลูกพี่เนี่ยเติมเงินเติม Robux กันแบบบุฟเฟ่ต์แล้วไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วเราจะไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานขนส่งกระจกที่ห้ามทำให้กระจกแตกแล้วเป็นอันขาด ไปดูกันดีกว่าว่าภารกิจขนส่งกระจกของหมากับลูกพี่มันจะบันเทิงฮาเฮขนาดไหน กระจกจะไปถึงลูกค้าในสภาพไหนบ้าง Let's go โอ้ยพี่หลอก
เฮ้ย husky
แบบว่าหลังจากที่เราเติม Robux กันอย่างถล่มทลายในทุกๆเกม ตอนนี้ตังจะกินข้าวของเราก็หมดเกลี้ยงบอแบบไม่เหลือแล้วสักบาทเดียว
ใช่เลยมังโง่นี่เลยฉันส่งใบสมัครงานมาแล้วแถมเขาก็รับเราเข้าทำงานแล้วด้วยเป็นงานที่เหมาะกับเราสองคนเป็นจำนวนมากนั่นก็คือแบกหาม <laughs>
ว้าวไม่ต้องใช้หมองเลย easy พี่หรอก
แต่เขาบอกว่างานนี้มันก็ไม่หมูหมูด้วยเพราะสิ่งที่เราจะต้องแบกหามนั่นก็คือนี่เลยมาดูกระจกแบบต่างๆที่แบบว่ามีความเปราะบางเป็นจำนวนมาก
อ๋อนี่ไงเราต้องแบกกระจกกันแบบนี้เหรอพี่เหรอ
ใช่แล้ว
แล้วต้องเอากระจกไปส่งที่บ๊อบมาร์ทงั้นเหรอ
ถูกต้องเราต้องเอากระจกไปส่งให้ลูกค้ามาเลย husky เริ่มงานแล้วเข้าอุ๊ย skin กระจกสวยอะสักหน่อยไหม
ลูกพี่อยากจะเติมอีกเหรอฮะได้เขาไม่มีตังกินข้าวอะนะพี่เหรอ
เออว่ะจริงด้วย
อุ้ยมีคนทักสูบ่าแฟรงค์ด้วยพี่เหรอ
มีคน hello ด้วยอย่างนี้เราต้อง
โฮเล่
<laughs> โฮเล่
โฮเล่นี่เลยหมาเป็นสีแดงหมาเป็นพระเอกพี่แล้วก็เป็นน้ำเงินเป็นลูกกระจอก
มันมีความยากให้เราเลือกด้วย normal กว่า hard แน่นอนอยู่แล้ว easy ไม่มีเว้ยมีแต่
Easy
normal
งั้นก็ normal
เฮ้ย
ว้าวนี่ไงกระจก
เฮ้ยหมาง้อทำไม
ลูกก็ไปแขนยืดได้ด้วย
ทำไมกระจกมันหมุนๆอย่างนี้ว่า spinning mirror
เอาพี่ล็อกเราไม่ได้ต้องไปส่งที่บ๊อบมาร์ทนี่เรารับจากบ๊อบมาร์ทไปส่งลูกค้าจังเหรอ
นี่อ่านบีบไหมเนี่ยแก
พี่ล็อกมาทางนี้พี่ล็อกไปไหน
นี่ไงครั้งนี้
นั่นไงตามเจ๊สองคนนี้ไป easy
มันจะไปยากอะ <laughs> ปากก็เมืองนี้มันแปลกๆนะดูรถวิ่งลงมาเด็
อะไรล่วงลงมาไหนลองให้เจ๊สองคนนั้นไปโดนก่อนไหมพี่ล็อก
เขาไม่โดนว่ะเขาเป็นงานอะ
เฮ้ยไปแล้วเข้าพี่ ว้าวเนี่ยอะไรผ่านไปเลยแบบหล่อเท่พี่ล็อกเชื่อมัน
แล้วมาแขนกัน <laughs> ทำไมแขนกันมันบูบี้กันวะ
นี่เลยเดี๋ยวเอาเจ๊เขาหกกระล้มไปแล้วพี่
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองทางไม่มองเธอไง
นอนนั่นนั่น เต้ ลูกก็พี่หมารู้แล้วเมื่อกี้เจ๊ผู้หญิงเขาตุยเย่เพราะอะไรนั่นไงแดงๆ เกมนี้มีเบิร์ดกะโหลกไหมพี่
ไม่มี sorry มาโง่
ลูกพี่ลงไปทำอะไรในรูเนี่ยขอหยุดคุยเคลียร์ใจกันก่อนแป๊บหนึ่งทางเดินมันก็ใหญ่มากนะพี่
ล่องบันไดมันจะนี่ไงเจ๊ตามแล้ว
พี่ล็อกเอาหูมาดิ
ทำไมอ่ะ
ทางเดินมันใหญ่มากเลยนะพี่
ขอโทษครับลูกพี่จะไม่มีอีกเป็นครั้งที่สองแล้ว
ตัดแว่นไหมอ่ะ บันไดอันเดิมเพิ่มเติมคือครั้งนี้ตกไม่ได้แล้วนะพี่
เฮ้ยมีบอมด้วยอ่ะบอมไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ปาหน้าพี่
มา
เดี๋ยวก่อนพี่ลองรอรถมันมาก่อนนั่นไง
จึ๊กกึกจึ๊กกระเดย
Let's go
ไปยาวๆเนี่ย <laughs> ตกที่เดียวกับเราเลยเพื่อนคนนี้รอดไหมไม่รอดลาก่อย
ลูกพี่เร็วเข้า
bye bye โอ้ตรงนี้มันจะไปยากอะไรแล้วก็รอให้กล่องมันไปก่อน
แล้วก็ Let's go
Let's go to the planet
เอาแล้วเราก็กลับมาก่อน ก็พี่เราไม่ดูจังหวะแล้วพี่เรารีบเหรอ
ด้วยอำนาจแห่งการเติมเงิน <laughs> เติมมาตรงนี้แหละไม่สนใจแล้วขี้เกียจเริ่มใหม่
ได้ข่าวว่าเราทำพาร์ทไทม์เพราะไม่มีตังค์กินข้าวนะพี่
เออว่ะแต่ไม่เป็นไรเติมไปแล้วก็คือเติม
ข้างหน้าน่ากลัวมากนะพี่ล็อกหล่นตรงนี้อีกมันลาออกจากพนักงานขนกระจกเลยเนาะ
เพื่อนต่อคิวไหมล่ะอย่าเพิ่งแซงดิมันดูยากเนี่ยมันสับสนมึนงงวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย
ว้าวถนนสี่เลนพี่ล็อกรอก่อนก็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 หยุด
รถเขียวจะเป็นเหนียวหน้าแกไป
ก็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  ก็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 
หยุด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 หนึ่งสอง let's go let's go
Go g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 o
Checkpoint อยู่ไหน checkpoint เย้ ว้าว
นี่ไงโอ้ยข้างหน้ามีเปิดเปิดปิดปิดด้วยพี่ go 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 หยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยมันเฉียวชน
เฉียว
เฉียวชน
เฉียวกระจกไป
go go go
ไปเลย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 
go go go
ไปเลยไปเลยไปเลยมา
ว้าวบันไดน่ากลัวมาก
ตัวนี้มันต้องสามัคคีคือพังเล็กน้อยเฮ้ยจึ๊ก
โอ้ข้างหน้าสยองขวัญหันษาฮาเฮ
แล้วเราก็ชอบเหลือเกินในเกมอะไรแบบเนี้ยเล่นมันทุกเกมเลย
ก็เบ้เหรอก็ชอบเล่นเกมสามัคคีคือพังหมาก็เลยจัดให้
หนึ่งสองสาม
ไอ้จ้า
เฮ้ยโอ้โหมันมีเพดานหัวเราติดเมื่อกี้ <laughs> ดูข้างหน้าดิ
เพื่อน
ว้าว
ลาก่อยเพื่อน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยจ้าหนึ่งสองสามอ๋อ no อ๋อ no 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 หมาหลักพี่เราหมาหลักพี่
ลากไปลากไปลากไป
มาสู้ชีวิต
ลากไปเลยสู้ชีวิตไว้สู้ชีวิตไว้
พี่เรากระโดดขึ้นมาเลยไม่
ดึงขึ้นไป
นะเบ ด้วยอำนาจแห่งการ เติม Robux
ที่มาของคำว่ายิ่งทำงานยิ่งจนมีอยู่จริง
แล้วต้องไปทิศไหนพี่ลองมาหลงทิศหมดแล้วเนี่ย
อ้าวไปตรงไหนวะ
นี่ไปทางนี้
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ว้าวข้ามถนนสี่เลนอีกแล้วฮะเฮรอก่อนแล้วกันพี่
อ่ะรอก่อนรอก่อนจังหวะนี้ไปเลยไปเลยไปเลย
Let's go Let's go แล้วก็หยุดตรงกลางหยุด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 ตรงกลาง
ไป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 
แล้วก็ไปแล้วก้าว ทำไมเป็นเกมขนกระจกที่เจ็บคอ
แม่งเลยเจ็บคอทุกเกมเลยเกมแบบนี้ โอ้โห
ว้าวเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพี่
โอ้โห
ข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้แคคตัสเป็นกองเลยพี่
เล็กถึงใจเลยแหละทางนี่มันแคบเหลือเกินจังหวะนี้อึกครีมเคาน์เตอร์เพนต้องเข้าช่องเราได้เลยล่ะบางก็
เจ๊นี่อะไรอ่ะ
Hint walk on the zip line ก็ให้เดินบนเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นกายกรรมกวางโจมาเร็วหมังโง่เร็ว
พี่เราตกลงไปโดนตะบองเพชรจิ้มตูดเนาะ
ตูดเป็นรูพรุนแน่นอน
ค่อยๆไปเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยมาจะหล่นเฮ้ยนี่มันจะเฮ้ยมาอีกนิดเดียวเข้าแมวตูดไว้เก่งตูดก็มาเก่งตูดฮับลูกพี่เบ
ไอ้บางว่ายา
ด้วยอำนาจในการเติมโลบา
มันเติมรัวๆขนาดนี้มันจะเหลือตังค์ไปกินข้าวไหมวะเนี่ย
ค่าแรง300
ค่าเติมเท่าไหร่อ่ะ
450
โอ้ผ่านมาได้เฉย
เอาเขาให้เราผ่านเฉยเลยพี่หรอก
โอ้ดีแล้วล่ะเขามีปลามีความปาสนีไง อย่าเพิ่งนะ
จังหวะ
อย่าเพิ่งกลับมาก่อนกลับมาก่อนไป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 
นี่
หยุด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 
เกือบแล้ว ตูดโดนก็ไม่ได้เลยพี่
ด้วยอำนาจแห่งการเติมตังค์
ผัดกันเติมผัดกันเป็นหนี้อยู่เงี้ยพี่หรอก
เอาอันนี้เขาไม่ให้ผ่านว่ะมันจะไม่เกินครึ่งทางว่ะอ๋อบางโง่จะเข้าใจแล้ว
ลูกพี่
บางโง่มันต้องแนวนี้เว้ยเออมันต้องแนวนี้มันต้องแนว
เราต้องไปพร้อมกันพี่หรอก
ไม่มันต้องแนวนอนเว้ยแนวตั้งไม่ได้เออมันต้องแนวนี้เออได้แหละ
มาใกล้ๆก่อนแล้วไปทีเดียว
ไป
ลูกก็ไม่รอหมาเลยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
หนึ่งนองสองสาม
สองสาม
หนึ่งนองสองสา
สา
ม
มโอ้เฉียวตัวนิดเดียวพี่เรามากลัว
เฮ้ยกระจกสปินนิ่งแล้ว <laughs> กระจกหรือกังหันปะเนี่ย
หนึ่งสองโดด
หนึ่งดองสองโดด หนึ่งดองสองสาม
โดด
หนึ่งอนองสองสาม
โดด
ไปหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง จ้าว้าวสุดยอดไปเลยรอดได้ไงวะ
เขาเตือนระวังด้วยพี่เหรอ
มันเดินแนวไหนอะเออเดินแนวนั้นจะกึกจะกึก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 เก๋
หมอจะเป็นสุดยอดนักขนกระจกให้ได้
โอ้โห
ว้าวฮาเฮกังหันแล้วก็กังหันนะทำไงโอ้มันมีจุดพักข้างบนได้พี่เหรอ
<laughs> ยังไง อ๋อมีจุดพักใจโอเคโอเคงั้นจุดแรกไปพักใจหนึ่งสองสาม
เฮ้ยจ้ะ
มันพักได้ไหม
พั
พักได้ไหมขอพักใจหน่อย
ก
ไปเลยแล้วกันไปเลยแล้วกันมาง้อไปเลยแล้วกันจากวันนี้มันต้องไปแล้ว
มันจะไปตอนนี้ได้ยังไงเฮ้ยมันจะ
เออได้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 โอเคสวยสวยสวย
แกพังเบ
เบอร์
เอามันถึง checkpoint 3เฉยเลยพี่
แกถึงเหรอ
ก็พอหมาสะบัดสะบัดแล้วมันไปถึง checkpoint
ว้าสุดยอดไปเลยถึง checkpoint
ดูดิพี่ลองเราสะบัดสะบัดมาโผล่ตรงนี้เฉยเลย
มันเป็นเพราะเราเก่งมากไงบางโง่เราโคตรเก่งโคตรเท่โคตรเจ๋งแล้วมันไปทางไหนอะ
เราข้ามมากี่อันก็ไม่รู้เนี่ยลูกศรไปทางนี้
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นข้าวมากี่ด่านไม่ได้บางโง่สุดยอด
miracle สุดยอด
ปาฏิหาริย์ปฏิคูณมีอยู่จริงเป็นไงล่ะบอกแล้ว
แป๊บหนึ่งพี่หรอก
ทำไมอะ
สำหรับ FC ที่จะมาดูว่าเราเล่นยังไงเพื่อไปเล่นตามหมาเสียใจด้วยนะ
บอกเลยว่าคุณไม่ได้อะไรทั้งนั้นจากการดูพวกเรา
ต้องตัวแย่อภินิหารเหมือนเราเท่านั้น
ได้แต่ความหูแตกอย่างเดียว
ขึ้นแพ
ขึ้นแพขึ้นแพ
เฮ้ยจ้ะ
ไปเร็วต่อเนื่องสุดยอดไปเลย
เฮ้ยจ้ะ เอ้ยระวังมันหนีพี่หรอก้
โอ ย
แหกตาแหกตูดดูก่อนเดินด้วยพี่หรอก
มีที่กั้นด้วย ไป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 
ทางนี้แล้วลูกศรมันไปทางนี้
เอาใหม่ไป
ลูกไปก่อนเลย
ตามมาตามมา
ลูกไปรอด้วยลูกไปจะลากหมาไปไหนลูกไปช้าๆสิเหรอ
ปักกี้หมากูไปก่อนบอกไปก่อนบอกรอด้วยอะไรของมันวะเนี่ย
เจอข้างหน้ามีกองทัพนูบด้วยพี่ลองมากลัว
โอ้โหนูมันจะมาฝัดฝางเราใช่ไหม
นูบมันจะมาทำลายกัน
มันก็จะ เอาไปยังอยู่ค่อยๆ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 
ค่อยๆอะไรพี่ลองลองก่อนมาตรงมาข้างล่างพี่ลองต้องลงมา
ลง
ถึงเวลา zipline แล้วพี่
ไม่ต้องหวังหรอกว่าเราจะผ่านนะหวังแค่ให้ผ่านตรงกลางแล้วไปเติมตังค์ดีกว่า <laughs> จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
มันเดินยากนะพี่
จึ๊กจึ๊กจึ๊กค่อยๆกด W แบบจึ๊ก
มาพยายามอยู่พี่
จึ๊กจึ๊กจะผ่านแล้วมังว่าเราเข้า
อีกนิดเดียว
อย่าพูดอย่าเพิ่งพูดจึ๊ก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 
อีกนิดเดียว
จึ๊ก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 
กระโดดเลยแล้วกันพี่ใจ
ว้าวใน checkpoint ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ลูกไปแขนหมามันไม่ไหวแล้วเนาะ
จึ๊กกึกจึ๊กเกยอย่านะ
ทำยังไงให้ผ่านหนูมาเราห้ามชนหนูด้วย
ชัวร์เลยโอ้ยจะไม่มาอย่า
เป ด้วยอำนาจในการเติม Robux
บทเกมนี้แหละ
ล้มละลายหนักกว่าเดิมพี่ล็อกแป๊บนึง
ไม่ผ่านด่าน noob ด้วย
เราต้องดูก่อนว่าเราต้องผ่านยังไง
เฮ้ย husky เราผ่าน noob ไปแล้วว่ะเราครึ่งทางแล้วนั่นไง
เอาเราผ่านนูบมาเฉยเลยอ่ะงั้นเราต้องผ่านถนนหันษาฮาเฮ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแกจะเรียกไปไหนนับก่อนดิวะ
1 2 3
หยุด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 อ่ะ1 2 3ไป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 หยุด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 ไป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 
ไปอะไรรถมาแล้วพี่เหรอตาพี่ล็อกเติมแล้ว
ด้วยอำนาจแห่งการเติมตังค์อ๋อเติมรวมกัน10 ครั้ง390 Robux แล้วมั้งเนี่ย
พี่ล็อกหมาว่าหมางงแมปไปหมดแล้วเอาเรากลับมาไอ้กังหันที่ใหม่พี่ล็อกเกมมัน
แล้วกูเติม
เกมพัง สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาเล่นด่านที่เราข้ามไปแบบโกงๆอยู่ดีแหละพี่
บ้าบอคอละครังจริงๆตังก็เสียแถมมาเสียเวลาเพิ่มอีกคุ้มไหมวะเนี่ยสรุปมาทำงานหรือมาเสียตังค์
ตอนนี้หมาว่า Robux หมดไปเยอะกว่าค่าแรงอีกพี่
ทำงานได้300เติมไป 3,000
พูดเลยนะทุกคนเกมเนี้ยถ้าเพื่อนเดินเร็วเพื่อนลากเราตกได้ด้วยเนาะ
จึ๊กจึ๊ก
พูดเลยว่าเป็นเกมทำลายมิตรภาพที่แท้ทรู
จะก็ลงมา
เร็วเข้าไปล็อกต้นไม้หมุนหมุนมาแล้วโอโนไอเหล่าชาวนูบ
แป๊บดึงหยุดก่อนแป๊บดึงโอ้โหกระจกค่ากระจกแพงกว่าค่าชุบอีก
พี่ชายจ้องจะมากระทืบกระจกใหญ่แล้วพี่ชายนูบอย่ามาเกเร
ไปไหมหมาโง่จังหวะนี้ไหมจังหวะนี้ไหม
30ไป
ไปรัวๆอ้อมมันไปอ้อมมันไปโอ้โหแล้วมันมาบังทางขนาดนี้พ่อเป็นเจ้าของถนนเหรอ เอ้ยยังอยู่ว่ะยังอยู่
อยู่ที่แปลว่า
ด้วยอำนาจแห่งการเติม Robux
ลูกไปเติมหรือให้หมาเติม
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วฉันเติมไปแล้ว
อ่ะผ่านมาแล้วฮือฮือฮือฮ่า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 
เอามายืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนอ่ะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอตามใหม่อ่ะ1 2 3เอาไป
ก็
อ่ะหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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 อ่ะ1
อันละก่อนละก่อนละก่อน
2 3เอาไป
อันละก่อน ก็
อ่ะหยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อนอ่ะ1 2 3เอาไป
ว้าวซ่าพี่ล็อกเมื่อไหร่เราจะกลับไปถึงจุดเดิมสักที
นั่นเดเราโกงมาเราต้องมาชดใช้กรรมอันหนึ่งสองสาม ด่านนี้มันมีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
มันอาจจะมีก็ได้แต่
โอ๊ย checkpoint สี่จ้านิดเดียวเองโหเมื่อกี้ไม่น่าตัวเย่เลย
ว้าวซ่าข้างหน้าก็ดูน่ากลัวใช้ได้นะพี่ล็อกเนี่ยโดนดิบ
เออไป มันมีคัทเอาท์มันมีคัทเอาท์ I'm sorry ไปรอก่อนรอก่อนไป
รถมันเยอะขึ้นพี่ล็อกเร็วเข้า
โอ้โห wrecking ball มาอีกแล้ว
รอก่อนพี่ล็อกเราต้องเป็นแนวนอน
นอนนอนนั้นนอนเออใช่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 อย่าเพิ่ง
เรามาปล่อยก่อน Let's go baby
หิ้วขึ้นมาหิ้วจะขึ้นมาไม่เป็นไรมันใกล้ checkpoint ไม่เป็นไร
งั้นก็ลงไปเลยแล้วกันพี่ล็อกเบ้ ไม่มีแล้วนะพี่ล็อกตัง
ทรมานทรกรรม
เดี๋ยวเรายืนแนวนอนรอก่อน
อ่ะไป
ไป
อ่ะหยุด
เตรียมยืนใกล้ๆไว้ก่อนเลยพี่
ได้เลย
เออใกล้ไปพี่ล็อก
ใกล้ไป เฮ้ในที่สุดเราก็ผ่านลูกตุ้มนรกมาได้ไม่ได้เติมนะครับคุณผู้ดูผู้ชม
เพราะมันใกล้ checkpoint แค่นี้ใครจะไปติ๊กต๊อกเติมอ่ะ
ไม่ได้เติมแต่ตุยไปประมาณ10 กว่ารอบได้
ลูกพี่หมายยังรู้ว่าหนึ่งอันบอมบอมนี่คืออะไร
บอมไหนวะ
เนี่ยที่อยู่ในมือหมาเนี่ย
โอ้เอาไว้ดักเพื่อนแน่เลย husky แต่ไม่รู้เราจะโดนเองหรือเปล่า
ลองวางตรงนี้ดูสิจ๊ะ
ว้าวใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่มีใครเดินตามหลังมาเลยอะ
โอ้อันนี้ต้องรีบไปเลยพี่ลองลองก่อน
ให้มันเปิดกันมันเปิดแล้ว husky โดด
เฮ้ยเจ้า ลูกพี่ลากบอกไปเร็วเขา
แกยังอยู่เหรอเอาไปสภาพนี้ก็ได้วะเออไปเป็นอย่างนี้แหละ
มายังห้อยอยู่พี่
ไปเป็นอย่างนี้แหละอดทนไว้ก่อนนะ
มาช่วยขยับตามพี่ล็อกด้วยเนี่ย
อดทนไว้ก่อนนะ อดทนไว้ก่อนห้อยตกแต่งไว้ก่อนเผื่อมันจะรอดเผื่อมันรอด husky จริงๆคนเราต้องเชื่อมั่นเผื่อมันรอดเผื่อมันรอดนี่ไงเห็นปะ
เราต้องเชื่อมั่นเนี่ยทะลุมันอย่างนี้เลย
ถ้าเราเชื่อมั่นเนี่ยมันก็จะมีทางให้เราไปเห็นไหมสุดท้ายแกก็จะกัดขึ้นมาได้แบบ
ใจ
สุดยอดกองความตุย
สุดยอดเรียกหมาว่าหมาผู้โกงเกมเราก่อนพี่ล็อกเดี๋ยวตัวแย่งโง่ๆนะพี่ล็อกนะ
เอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ อ่ะเตรียมพร้อมอันหนึ่งสองสามไปอย่าเพิ่งหยุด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 
หยุดรอรถไปก่อน
หนึ่งสองสามไปแล้วหยุดไปแล้วหยุดไปแล้วหยุดหยุดหยุด
ข้ามถนนเราห้ามข้ามแบบสุ่มสี่สุ่มห้า
หนึ่งสองสามไปแล้วหยุดไปแล้วหยุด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 อ่ะ
ก็ หยุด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 
หายใจหายใจหนึ่งสองสามไปแล้วหยุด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 
ก็ ทำไมหน้าตามันเหมือนเดิมอีกแล้วพี่ล็อกแบบสาม
นั่นเด็ แอบคิดไม่ออกอะสิ
ปีนบันไดขึ้นไปแล้วก็
ดุกกระดุยไอโอโหอีกแล้วอีกแล้วข้างหน้ามีตัวเหลืองอีกแล้ว
โอ้ว้าวเส้นทางตรงนี้ยาวไกลมากพี่
กึกกึกนะกึกกึกนะ husky อึบไว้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 
เฮ้ยเส้นอันนี้มันง่ายกว่า zipline ตั้งเยอะ
เราต้องพิชิต world หนึ่งให้ได้ดูกระดุยเฮ้ยเราโดดข้ามไปไม่เอาดีกว่า
อย่าเบียวพี่ล็อกมาขอร้องมาไม่อยากไปข้ามถนนใหม่เนาะ
มันเสียเวลามันดูไม่เท่เลยคุณผู้ดูก็จะเห็นว่าเรากากอะ
แค่นี้คนดูก็รู้แล้วว่าเรากากเติมรวมๆไปจะเป็น500 Robux แล้วเนี่ยไอ้ชาวนูบมันยืนจ้องจะสวบกระจกเราอีกแล้ว
<laughs> นี่ตรงนี้ตรงกลางว่างๆตรงกลางว่างๆลุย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 ไม่โดน
ตรงกลางว่างๆหลบไปชาวนูบ
ชาวนุบหลบไปเจ้
ใจ เป็นครั้งแรกที่เราผ่านดงชาวนูบได้ด้วยความสามารถจริงๆพี่หรอก
อย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวแนวไหนดิแน
แน่นอนเหมือนเดิมดีกว่าพี่
วนอนนะแนวนอนแนวนอนเดี๋ยวเพิ่งนะอ่ะเตรียมพร้อม1 2 3ลุย
go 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 หยุดก่อนใกล้เกิด
หยุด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  อ่ะ1 2 3 ลุย
go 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 หยุดก่อน
ลุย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  หยุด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 อ่ะ1 2 3ลุย ลุย
go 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 go
โอ้ย easy มันจะยากยังไงวะ
ลูกอย่าพูดเป็นลาง
มันจะมีอะไรยากเกินความสามารถลูกกระจอก husky กับลูกพี่สุดหล่อเท่วะ
เฮ้ยลูกพี่ husky ลูกกระจอกพี่ร็อคตั้งค่ะ
วะ husky ดูข้างบน husky
เจ๊ complete world หนึ่งวู้ฮู้
จบเลยเย้ เอากระจกไปเลยบ้านเบอร์
ส่งกระจก
16จะแตกตรงนี้ทำไงอะ
ร้องไห้พี่ร็อคแล้วเข้า
เจ๊เอาส่งเดวางสิ
วางไง
วางไงกดอะไรวางกระจกวะ
A B C D E F G มากดทุกปุ่มแล้วเนี่ยเบล
เออเจ้าเพื่อนเอาไปว่าถึงแล้วอย่างนี้ตั้ง
นั่นแหละฮะทุกคนเกมขนส่งกระจกที่เรามาทำงานพาร์ทไทม์หาเงินกินข้าวแต่ก็ไม่เหลือเงินอีกแล้วตามเคยถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สรุปวางกระจกไงวะ
พี่ร็อค
ฮะ
ลาออกเร็วเขา
ทำไมอ่ะ
เปลืองตังค์กว่าเดิมอีก
<laughs>